สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่อง Doo Movie คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง 127 ชั่วโมง เปิดเรื่องมาที่แอรอน นักปีนเขาอายุ 26 ปี เขากำลังเตรียมอุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้ปีนเขา และของใช้ที่จำเป็นเพื่อจะเอาไปออกเดินทาง เขาเป็นคนรักสันโดษ น้องสาวกับแม่ที่โทรมาหาเขา เขาก็ไม่ค่อยอยากจะรับสาย เมื่อเตรียมของเสร็จ แอรอนขับรถมุ่งหน้าไปที่รัฐยูทาห์ สหรัฐอเมริกา เพื่อเดินทางไปยังสถานที่ที่มีชื่อว่าบูจอนแคนยอน โดยแอรอนไปที่ไหนก็มักจะชอบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ พอมาถึงแคมป์ แอรอนก็นอนพักก่อน พอรุ่งเช้าเขาใช้จักรยานในการเดินทางต่อ แอรอนก็ถ่ายวิดีโอในขณะที่เขาขี่จักรยานไปด้วย เขาบอกว่าคนปกติมักจะใช้เวลาถึง 4 ชั่วโมงในการเดินทาง แต่เขาจะใช้เพียงแค่ 45 นาทีเท่านั้น จากนั้นเขาก็ขี่จักรยานมาถึงเนินเขา ในระหว่างทางเขาก็เจอหญิงสาวสองคนที่ดูเหมือนว่าพวกเธอกำลังจะหลงทาง แอรอนจึงตะโกนถามพวกเธอว่าจะไปไหน พวกเธอก็บอกว่าจะไปสถานที่ที่มีชื่อว่าโดม แต่พวกเธอกลับหลงทาง แอรอนอาสาที่จะนำทางไปให้ แต่พวกเธอก็กลัวนิดหน่อย เพราะเป็นคนที่ไม่รู้จัก เนื่องจากแอรอนปิดหน้าปิดตาไปหมด แอรอนจึงได้เปิดหน้าและแนะนำตัวเอง สองสาวบอกว่าพวกเธอชื่อคริสตี้และเมแกน และยอมให้แอรอนนำทางพวกเธอไป ทั้งสามเดินและพูดคุยกันไป จนไปถึงทางแยกที่เป็นทางผ่านที่จะไปสถานที่ต่อไป แต่แอรอนก็เสนอว่าเขามีสถานที่ที่ดีกว่านั้น อยากให้พวกเธอลองไป แต่อาจจะต้องปีนป่ายและโดนบีบนิดหน่อย สองสาวที่ได้ฟังก็รู้สึกตื่นเต้นและอยากจะไปที่นั่นมาก แอรอนพาสองสาวไป โดยทางที่ไปนั้นเป็นล่องเขา ซึ่งพวกเธอก็ชอบเอามากๆ พวกเธอถามแอรอนเขาทำงานเกี่ยวกับอะไร ทำไมถึงรู้จักที่นี่ แอรอนบอกว่าเขาเป็นวิศวกร แต่ชอบมาทำอะไรแบบนี้ทุกวันหยุด ก่อนที่แอรอนจะบอกว่าเราจะต้องกระโดดลงไปข้างล่าง และเขาก็ปล่อยตัวเองลงไป โดยข้างล่างเป็นน้ำ เขาบอกให้พวกเธอรีบกระโดดลงมาเลย คริสตี้กระโดดก่อน และเมแกนก็ตามลงมา พวกเขาเล่นน้ำก็ยังสนุกสนาน เมื่อเล่นเสร็จ พวกเขาก็เดินทางต่อ จนไปถึงทางแยก คริสตี้และเมแกนได้ชวนแอรอนไปที่งานปาร์ตี้ที่พวกเธอจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ แอรอนตอบตกลงก่อนที่พวกเขาจะลากัน แอรอนเดินทางต่อ ในขณะที่แอรอนกำลังใช้มือและเท้า ดันหินเพื่อลงไปที่ข้างล่าง เขาก็ไปคว้าหินก้อนหนึ่ง แต่หินก้อนนั้นมันดันขยับ ทำให้เขาพลาดตกลงไป และหินก้อนนั้นก็ตกลงมาทับที่แขนขวาของเขา เขาพยายามดันมือตัวเองออก ทั้งยกและดันก้อนหิน แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ขยับ ซ้ำยังทำให้มือเขาติดแน่นกว่าเดิม เขาหยิบน้ำขึ้นมากิน ก่อนจะคิดว่ายังต้องเหลือเอาไว้เพื่อประทังชีวิต ก่อนที่เขาจะตะโกนเรียกคริสตี้และเมแกน แต่ก็ไม่มีใครมา แอรอนพยายามดึงสติตัวเอง เขาเอาของต่างๆ มาเรียงกันเพื่อดูว่ามีอะไรที่ใช้ได้บ้าง เขาหยิบมีดพกขึ้นมา เอาไฟฉายส่องไปที่หิน และพยายามใช้มีดซ้อหินนั้น แต่อยู่ๆแอรอนก็ดันทำมีดหล่น เขาจึงถอดรองเท้า พยายามใช้นิ้วหยิบมันขึ้นมา แต่มันก็ไม่ถึง เขาจึงเอากิ่งไม้งอ และใช้นิ้วเท้าหนีบไม้เพื่อเอามีดขึ้นมา และเขาก็ทำมันสำเร็จ เวลาผ่านไปจนมืด แอรอนยังคงพยายามซ้อหินต่อ แอรอนใช้เชือกโยนไปที่หินด้านบน เพื่อที่เขาจะได้ยึดตัวเองเอาไว้ และนอนพัก แต่ก็นอนไม่ได้นาน เขาซ้อหินต่อ ทำไปงีบไปจนเช้า แอรอนเอามือไปสัมผัสกับแสง เขาคิดย้อนไปในวัยเด็กที่พ่อของเขาชอบพาเขาไปดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก แอรอนหยิบกล้องวิดีโอขึ้นมาถ่าย เขาสั่งเสียบอกชื่อตัวเอง พ่อ แม่ บอกว่าถ้าเจอกล้องนี้ให้ไปบอกพ่อแม่เขาด้วย และเล่าเหตุการณ์ที่เขาเจอ แต่อยู่ๆก็ดันมีหินลงมา แอรอนคิดว่ามีคนอยู่ด้านบน จึงพยายามเรียกให้คนมาช่วย เขาเรียกอย่างเสียสติ เมื่อเขาได้สติ เขาก็ย้อนไปกลับไปดูวิดีโอ ก็ได้เห็นว่าตัวเองสติหลุดมากๆ เขาพยายามตั้งสติใหม่อีกครั้ง เขาเอาของทั้งหมดใส่ประจำที่ก่อนที่จะเอาผ้าคลุมตัวเอง เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองคิดว่าติดอยู่ในร่องเขา จากนั้นก็หยิบอาหารขึ้นมากิน และจินตนาการว่าตัวเองได้ไปงานปาร์ตี้ แล้วมันก็ช่วยได้จริงๆ แต่น้ำที่เหลือน้อยจนใกล้จะหมด และเขาก็คิดย้อนกลับไป เขามักจะใช้ชีวิตคนเดียว แม่และน้องสาวที่โทรมาก็ไม่ค่อยอยากจะรับ เพื่อนที่ร้านขายอุปกรณ์ปีนป่าย เขาก็ถามว่าจะไปไหน แต่เขาก็ไม่ยอมบอก และแอรอนก็เผลอหลับไป ก่อนที่จะตื่นขึ้นมาในเช้าวันถัดไป จากนั้นเขาก็ใช้เชือกคล้องเอาไว้เพื่อดึงหินขึ้น แต่มันก็ไม่ขยับ และตอนนี้เขาก็หิวน้ำมากๆ เขาหยิบกล้องขึ้นมาอีกครั้ง และเล่าเหตุการณ์ต่างๆ เขาบอกว่าน้ำของเขากำลังจะหมด และเขาก็ฉี่มันอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาเก็บมันเอาไว้ เพื่อว่าจะต้องกินมัน แอรอนพยายามกรีดแขนตัวเอง แต่ว่ามีดมันก็ดันทื่อ เขาเล่าว่ามีดเล่มนี้แม่เป็นคนซื้อให้เขา และย้อนคิดถึงอดีตที่พ่อและแม่ซื้อกล้องวิดีโอให้ และนี่เป็นเหตุผลที่แอรอนชอบถ่ายรูปเก็บทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ เขาตื่นมากินน้ำต่อ แต่ตอนนี้ร่างกายของเขาเหนื่อยล้าเต็มที่ จนเขาเกิดภาพหลอนเห็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งและเขาก็ได้ไปนอนกับเธอ แต่อยู่ๆฝนก็ดันลงมาทำให้น้ำไหลลงเขา แอรอนพยายามลองน้ำฝนและกินน้ำไปด้วย แต่ฝนก็ตกจนน้ำท่วมตัวเขา แอรอนพยายามดึงมือของเขาออก และหินก็หลุดจากแรงผลักของน้ำทำให้ตัวของแอรอนหลุดออกมาได้ เขารีบปีนขึ้นไปและวิ่งไปที่รถ เขาก็ขับรถไปที่บ้านผู้หญิงที่เขาเห็น แต่เธอก็กลับไม่สนใจเขา และแอรอนก็ตื่น มันเป็นภาพในหัวของเขาเท่านั้น มันไม่มีฝนตกอะไรทั้งนั้น เช้าวันต่อมา แอรอนเหมือนจะสติหลุดอีกแล้ว เขาถ่ายวิดีโอและทำเหมือนว่าออกรายการทีวี เขาสวมบทบาทเป็นพิธีกร ถามตอบตัวเอง และพูดว่าเขาเสียใจที่ไม่ได้รับโทรศัพท์แม่ ไม่งั้นแม่คงรู้แล้วว่าเขาไปไหน และพูดถึงเพื่อนที่ทำงาน เขาก็คงไปแจ้งตำรวจว่าเขาหายไป แต่กว่าจะหาเขาเจอ เขาก็อาจจะตายไปแล้ว และตอนนี้เขาก็รู้สึกผิดที่ตัวเองไม่ได้บอกกับใครที่มาที่นี่ และถ้ามีโอกาสกลับไป เขาจะรับสายคนในครอบครัวทุกครั้ง และแอรอนก็เอาน้ำที่เหลือน้อยนิดมากินจนหมด แอรอนได้มัดแขนตัวเองเพื่อห้ามเลือดและให้แขนตัวเองตาย และเขาก็กินฉี่ของตัวเองเพื่อประทังชีวิต ก่อนที่เขาจะเอากล้องวิดีโอมาเปิดอีกครั้ง ตอนที่เขาเล่นน้ำกับสองสาวคนนั้น แอรอนซ้อหินต่อ และตอนนี้เหมือนเขาจะหูแว่วและเห็นภาพหลอน และจริงๆแล้วผู้หญิงที่เขาเห็นก็คือแฟนเก่าของเขา และหัวใจของเขาตอนนี้เหมือนจะเต้นแรงผิดปกติ และร่างกายของเขาก็เริ่มเย็น และเขาก็เริ่มเห็นภาพหลอนต่อ เป็นภาพของพ่อแม่และเพื่อนที่เขารู้จักเต็มไปหมด น้องสาวที่กำลังจะแต่งงาน และเขาก็สัญญาว่าจะเล่นเปียโนให้กับน้องสาวในวันแต่งงาน แต่ตอนนี้เขาคงทำไม่ได้แล้ว แล้วอยู่ๆเขาก็คิดขึ้นได้ สิ่งที่เกิดขึ้นมันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันเป็นเรื่องที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว เขาเป็นคนเลือกทั้งหมดนี้เอง หินก้อนนี้รอเขามาทั้งชีวิต ก่อนที่แบตเตอรี่ของเขาจะหมด และเขาก็หมดสติไป เมื่อตื่นขึ้นมา เขาก็เห็นภาพหลอนอีกครั้ง เขาเห็นเด็กคนหนึ่ง และเด็กคนนั้นก็เล่นกับเขาอย่างสนุกสนาน เขาดูมีความสุขมาก และแอรอนพยายามจะหักแขนตัวเองอีกครั้ง เขาเจ็บปวดมาก และเขาก็พยายามหักแขนตัวเองต่อ ในที่สุดเขาก็หักแขนของตัวเองสำเร็จ ก่อนที่เขาจะใช้มีดกรีดไปที่แขนของตัวเอง เพื่อที่จะตัดแขนออกมา เขาทำไป ทรมานไป จนในที่สุดแขนของเขาก็ขาดออกมา เขาตกใจอยู่สักพัก ก่อนที่เขาจะรีบทำแผล และเขาก็ถ่ายรูปเก็บเอาไว้ และยังพูดขอบคุณด้วย เขารีบเดินออกมา จนมาถึงข้างทาง และมุ่งไปแหล่งน้ำใกล้ๆ ถึงน้ำจะดูไม่ค่อยสะอาด แต่เขาก็กินด้วยความหิว ก่อนที่จะลุกเดินต่อ ก่อนที่เขาจะเห็นครอบครัวหนึ่งเดินมา แอรอนรีบตะโกนให้พวกเขาช่วย ครอบครัวนั้นก็รีบเดินมา แอรอนบอกว่าเขาติดอยู่ในร่องหินมา 5 วันแล้ว ไม่ได้กินอะไร และเขาก็ต้องตัดแขนตัวเอง เขาขอน้ำกิน พวกเขาก็รีบช่วยอย่างเต็มที่ เดินต่อไปก็เจออีก2คน เขาก็รีบขอน้ำกินอีก ไม่นานเฮลิคอปเตอร์ก็มาถึง และหนังก็จบลง ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเรา ขอบคุณค่ะ